บอสณวัฒน์ประกาศ ถ้าได้เงินคืนจะนำไปบริจาคให้กับทางสภากาชาดไทย โดยบอสณวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงถึงเหตุผลที่ไม่สามารถที่จะรับเงินส่วนตัวของกันจอมพลังคืนได้ครับ เนื่องจากว่าเงินที่โอนมานั้นมันไม่มีที่มาที่ไปรับเอาไว้ไม่ได้ และเดี๋ยวจะต้องแจ้งไปยังตลาดหลักทรัพย์ว่ามีคนโอนเงินมาให้ผิด และต้องให้กันจอมพลังนั้นมารับเงินคืนไปด้วย บอสณวัฒน์บอกว่าทำเพื่อความถูกต้องตามเอกสารตนเองไม่ใช่คนเรื่องมาก ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีมิจฉาชีพที่เสียสละตัวเองเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมมาแล้ว พร้อมกับยกตัวอย่างของนายประสิทธิ์เจียวกก ที่สร้างภาพช่วยเหลือสังคม แต่กลับแอบเอาเงินของมูลนิธิไปใช้เป็นการส่วนตัว เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน ต้องรีบเอาทุกอย่างออกมาให้หลุดพ้น จนกว่าจะมีการพิสูจน์ และเมื่อพิสูจน์แล้วว่าผิดก็ขอโทษก็ไปต่อกันได้ แต่ถ้าไม่ผิดก็ต้องกลับไปส่งเสริมเขาให้เต็มที่ และอาจจะโอนกลับไปช่วย 2-3 เท่าก็ได้ ส่วนเงิน 50,000 บาท ถ้าได้โอนคืนจากทางมูลนิธิกันจอมพลัง จะเอาไปบริจาคต่อที่สภากาชาดไทย ไม่ได้เอาเก็บไว้เป็นการส่วนตัว